สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ <laughs> เห็นแล้วว่ามีลูกสุก อยู่ประมาณ10กว่าลูกค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เราก็จะมาเก็บกันเลย <laughs> ถ้าไม่เก็บนะ เดี๋ยว ตัวหนอนก็จะมากินค่ะ ใส่ถ้วยเลย อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ก็จะเก็บไว้ก่อน เก็บไอ้ลูกที่สุกๆก่อนนะคะ นี่ค่ะลูกนี้ ใหญ่เลย ลูกนี้ก็ใหญ่ค่ะ และลูกนี้ก็ใหญ่มากค่ะ อุ้ยหล่น หล่นหล่นหล่นค่ะหล่นค่ะ มาเลยค่ะว่าเราจะได้กี่ลูกวันนี้ นี่ค่ะสตรอเบอรี่ของเรา <laughs> 10กว่าลูกเลยค่ะ